ไร่มันสำปะหลังทำกันเองสองคนได้นะ ช่อง Lekky Guide เล็กและพี่เอทำไร่มันกันอย่างไร ไปชมกันค่ะ เครื่องมือตัวแรกที่เราต้องมีคือเครื่องปลูกมันสำปะหลัง เล็กและพี่เอใช้โรตารี่ยกร่องนั่งปลูกนะคะ ด้านหน้าจะโรยปุ๋ย และโรตารี่ด้านหลังจะปั้นขึ้นร่องมา เล็กจะนั่งเสียบอยู่ด้านหลังนะคะ ท่อนพันมันที่เรามาใช้เสียบ เราก็ทำการตัดเตรียมใส่ตะกร้าเอาไว้นะคะ
ด้านหน้าของรถจะมีไม้วัดระยะระหว่างร่องหรือระยะห่างระหว่างร่อง เล็กจะวัดจากตีนร่องไปสู่ตีนร่อง เว้นไว้หนึ่งร้อยเซนเพื่อให้รถไถเข้าร่องไปดูแลบำรุงรักษาในระหว่างที่เราใส่ปุ๋ยเก็บหญ้าได้นะคะ
การปลูกด้วยโรตารี่ยกร่องนั่งปลูกแบบนี้นะคะ จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วหัวจะเกิดเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็คือเครื่องมือตัวแรกนะคะ ที่เราสองคนช่อง Lekky Guide ใช้ในการปลูกมันสำปะหลังนะคะ ด้านหน้าโรยปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ เป็นปุ๋ยรองพื้นก้นหลุม วัดระยะห่างร่องเสร็จแล้วนะคะ โรตารี่จะปั่นขึ้นร่องนะคะ แล้วร่องจะเกิดตรงเลยค่ะขั้นตอนการปลูกนี้นะคะ ง่ายๆ สบายๆ ไม่เหนื่อย แล้วสนุกด้วยนะคะ แล้วเราก็สามารถเช็คจำนวนต้นของเราได้อ้อเดี๋ยวเล็กพูดถึงขั้นตอนการเตรียมดินก่อนนะคะ การเตรียมดินควรเตรียมดินให้ลึกนะคะ รากเขาจะได้ชอนชัยไปได้ลึก แล้วหัวจะยาวใหญ่ด้วยนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมดินของเล็กนะคะ ถ้าเรากู้มันมาแล้วเราจะปลูกเลย เล็กก็จะใช้ผานแปรหรือผานเจ็ดไถสองรอบแล้วก็ยกร่อง ใช้โรตารี่ยกร่องนั่งปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ถ้ามันหญ้ามันรกมากหญ้าหนาเราต้องใช้ผานหมกนะคะ หรือผานสี่นะคะ เพื่อหมกหญ้าลงไปในดิน ดินพร้อมปลูก ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องเตรียมท่อนพันธุ์นะคะ เล็กกับพี่เอกก็ช่วยกันตัดท่อนพันธุ์นั้นใส่ตะกร้านะคะ เราจะตัดท่อนพันธุ์กันหนึ่งวันนะคะ แล้วก็วันถัดไปเราถึงไปปลูกนะคะ หลังจากปลูกเสร็จเราก็ต้องพรวนหญ้าถ้ามันมีหญ้าขึ้นลอมแหลมนะคะ เราจะพรวนหญ้าตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็ฉีดยาคุมหญ้า การฉีดยาคุมหญ้าจะช่วยเราได้มากเลยนะคะ ทำให้วัชพืชโตช้านะคะ นู่นเลยค่ะ มันจะคุมได้จนใบแตกยอดออกมาแล้ว แตกใบกิ่งก้านมาแล้วนะคะ จะคุมได้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเลยค่ะ ต่อไปเรื่องคุมหญ้าหรือการกำจัดวัชพืชจะเป็นหน้าที่ของผานสัตว์กบนะคะ ผานสัตว์กบตัวนี้ของเล็กนะคะ สามารถบิดผานแปลงผานไปในลักษณะสามท่าได้นะคะเราดีไซน์ให้เหมาะกับงานทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเก็บหญ้ากลางร่อง เก็บหญ้าโคนร่องและกบปุ๋ยนะคะ สามารถทำได้แล้วใครที่ยอมเอารถรุ่น L เข้าร่องนะคะ ร่องเขาจะกว้างผานใบนี้ก็จะสาดถึงนะคะ เราจะวิ่งเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องวิ่งเร็วเพื่อให้ขึ้นร่องนะคะ
วิ่งช้าๆก็ขึ้นร่องได้ค่ะ และเราสามารถกบปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ผานใบนี้สามารถวางถังโรยปุ๋ยไว้ที่ตัวผานได้หรือวางไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีโรตารี่พรวนหญ้าร่องกลางนะคะ ก็สามารถใช้ผานสาดกบตัวนี้นะคะ บิดใบผานให้เป็นลักษณะพนมเข้าตรงกลางร่องได้นะคะ เราจะพนมทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราถึงใส่ปุ๋ย เครื่องมืออีกตัวก็คือถังฉีดยานะคะ ตัวนี้นะคะ ฉีดได้ทั้งยาฆ่าหญ้าและฉีดปุ๋ยเลยนะคะ ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าเราจะฉีดต่ำๆนะคะ ออปชั่นรุ่นใหม่นะคะ สามารถปรับระดับสไลด์สูงต่ำฉีดด้านล่างได้นะคะ เราต้องการเก็บหญ้าในร่องกลางและโคนต้นได้ค่ะ เหตุผลที่เราทำถังพ่นยาเป็นแบบชุดรางสไลด์นะคะ เพราะสามารถปรับระดับสูงต่ำปรับความกว้างในการฉีดได้นะคะ เพราะการฉีดปุ๋ยเราจะฉีดบริเวณส่วนยอดนะคะทำไมเราถึงทำหัวฉีดให้สามารถฉีดด้านบนลงด้านล่างได้นะคะ เพื่อให้เปียกชุ่มทั่วนะคะ เปรียบเสมือนเราไปอาบน้ำใต้ฝักบัวนะคะ จะฉีดได้ทั่วมากกว่าไปโดนฉีดจากด้านข้างมา อย่างเช่นหัวสายอย่างเงี้ยนะคะ มันจะโดน ปะทะเฉพาะต้นที่อยู่ใกล้หัวฉีดมากกว่าค่ะ ถ้าฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดได้ทั่วถึงกว่าค่ะ แล้วเวลาที่เล็กจะใส่ปุ๋ยล่ะคะ ช่อง Lekky Guide ทำอย่างไร เราก็จะติดตั้งผานโรยปุ๋ยไว้ด้านหน้านะคะ เราจะเห็นตลอดนะคะว่าปุ๋ยลงสม่ำเสมอ และเราจะใช้ผานสาดกลบพร้อมเก็บหญ้าไปในตัวเลยนะคะ เพื่อประหยัดขั้นตอนในการทำงานค่ะ นี่ก็คือเครื่องมือทั้งหมดที่เราใช้ทำไร่มันสำปะหลังกันเองสองคน ใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วยกมือขึ้นหน่อยค่ะ แล้วมีปัญหาแบบเล็กคือไม่มีคนงานเล็กมาใช้วิธีการใช้รถแทรกเตอร์เข้าร่องในการดูแลบำรุงรักษา ช่วยเล็กลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ มีแค่สี่ตัวนี้นะคะ ทำงานได้ครบกระบวนการมีขั้นตอนเดียวค่ะ ขั้นตอนขุดรอเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะหาเครื่องมือขุดมันมาให้ได้อยากสนใจอยากลดต้นทุนนะคะ เราก็ทำไร่สบายๆกันเองสองคน คนที่มีงานประจำอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องออกจากงานเลยนะคะ ก็สามารถทำไร่มันสำปะหลังกันเองสองคนได้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โรตารี่ยกร่องหน้าปลูกนะคะ มันจะใช้แค่ครั้งเดียวตอนที่เราปลูกเท่านั้นนะคะ ถ้าใครต้องการ save งบเล็กแนะนำไปซื้อเครื่องพ่นยากับผานสาดกบก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันฉีดได้หลายหนลดต้นทุนได้หลายครั้งไม่ต้องไปจ้างคนงานให้เปลืองเงินเยอะนะคะ เราก็ทำไร่กันเองสองคนได้นะคะ โรตารี่ยกร่องนั่งปลูกนะคะ เล็กมีทั้งร่องเดี่ยวร่องคู่และปูผ้าใบเลยนะคะ ผานอีกตัวหนึ่งนะคะที่เล็กใช้นะคะก็คือโรตารี่พรวนหญ้าในร่องกลางนะคะ แต่ผานสาดกบของเล็กก็สามารถเก็บหญ้าในร่องกลางได้เหมือนกัน อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าใครหาแขกถากหญ้าใส่ปุ๋ยยากนะคะ ก็แนะนำผานตัวนี้เลยนะคะ เป็นผู้ช่วยที่ดีเลยค่ะ ทำให้เรื่องใส่ปุ๋ยและเก็บหญ้าเป็นเรื่องง่ายๆ และเสร็จไวเลยค่ะ
พระเอกอีกตัวของเราก็คือถังพ่นยาติดหางรถไถนะคะ เราสามารถฉีดได้ทั้งยาฆ่าหญ้าและฉีดปุ๋ยเลยนะคะ ถังของเล็กเป็นขนาด สองร้อย ลิตรนะคะ ปากถังกว้างเหมาะกับการเทน้ำยาและมีรูระบายน้ำทิ้งล้างถังได้ ชุดหัวฉีดเป็นชุดรางสไลด์ซ้ายขวานะคะ ยื่นออกไปฉีดได้ หัวกลางมีวาล์วปิดเปิดแยกต่างหาก ตัวถังนะคะ สีทึบป้องกันแสงแดดที่จะทำลายคุณภาพของตัวยาในถังค่ะ หากต้องการลดปัญหาการไม่มีแรงงานและต้องการลดต้นทุนและมีรายได้มากขึ้นนะคะ เราก็ต้องยอมลงทุนเครื่องมือนิดหน่อยนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าไม่เกินปีสองปีคืนทุนหมดแล้วค่ะ สนใจอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ สนใจสั่งทำโทรหาเล็กได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ห้า สาม ติดต่อเล็กมานะคะ หรือปรึกษาได้เลยค่ะ